สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับ Minecraft ชีวิตรอดเหมือนเดิม วันนี้ผมอยู่กับ Khaoniew เหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อกี้นี้ก่อนเปิดคลิปก็คือมี skeleton อยู่แถวนี้ผมมันก็ยิงผมเนี่ยลูกธนูหลักฐานยังปักคาอยู่เลยเนี่ย
<chuckles>
ก็คลิปนี้ผมจะมาทำการย้ายถิ่นฐานนะ ผมว่าเราจะต้องย้ายบ้านแล้วแหละ เพราะว่าผมจะไปหา NPC อ่ะ แบบไปหาหมู่บ้าน NPC อ่ะ ซึ่งเราก็ต้องบอกลาบ้านหลังนี้แล้วก็แกะ พวกแกะพวกวัวทั้งหลาย ฉันฝากเธอเก็บไอ้นี่หน่อยนะ
เก็บอะไร
เก็บผักพืชผักไง ฉันจะขุดบ้าน
แล้วอันที่ยังไม่พร้อมเก็บจะให้ทิ้งไว้หรือว่าเก็บมาหมดเลย
เก็บไปหมดเลย
โอเค
มันถุยอะไรกันอ่ะ
ใครถุย
อ้าว ลามะ อาปาก้า ไอ้นั่นตายเลยอ่ะ
ใครตาย
ไอ้คนไง
ทำไมคนตายอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอะไรมันถุยถุยถุยฟุบฟับฟุบฟับแล้วคนก็ตาย
คนตายแล้วอัปปาก้าอยู่ไงอะ
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เราก็ทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ
เราปล่อยมันไหม
จะปล่อยมันไปไหนล่ะ ของในตัวเยอะเกินไป
เราก็เอาแต่เฉพาะสิ่งที่จำเป็นก็เพียงพอ
ฉันจะขุดบ้านไปด้วย
ฉันอยากได้ดาบอันใหม่ แล้วก็แค่ดาบอันใหม่อันเดียวโอเคเดี๋ยวฉันไปหาของในตู้มาคราฟก็ได้
แล้วก็คราฟเอาสิ หรือว่าเราจะไม่ขุดบ้านหลังนี้ดี
หืม
ฉันว่าไม่ต้องขุดก็ได้ ฉันขี้เกียจ เราค่อยไปสร้างใหม่ไง เอาของที่จำเป็นไปอย่างเดียวพอ
ฉันว่าจะเอาต้นข้าวแค่64ต้นไปก็พอแค่ชุดเดียวน่ะเธอว่าพอไหม
จะพอ
ฉันว่าก็พอนะไม่ต้องเอาไปเยอะมากหรอกเพราะว่าเราต้องขนของย้ายบ้านอีกเยอะแยะมากมายเลยอะเราก็เอาแค่เฉพาะส่วนที่มันจำเป็นก็พอ
มีอะไรอีกไหมที่เราต้องเอาไป
<chuckles>
อืม ไม่น่ามี ของสำคัญไม่น่ามีอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่เอาก็ได้
เธอจะเก็บต้นข้าวไว้ที่ตัวบ้างไหมหรือว่าไม่
ถ้าฉันก็เก็บไว้อยู่ หรือว่ามันเป็นลามะ
เธอ มันสู้กันเองแล้ว
เนี่ย มันเป็นลามะซอมบี้ปล่อยมันไปเถอะ
จะดีเหรอ ทำไมมันสู้กันเองอะเธอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เธอในตัวเธอมีของว่างตัวว่างไหมเนี่ย
แล้วถ้าฉัน แล้วถ้าฉันปล่อยมันไปล่ะ
อ่ะ เธอในตัวมีของว่างไหม ในตัวว่างไหม
มาว่างค่ะ
ว่างเท่าไหร่กี่บล็อกกี่ช่อง
เยอะแยะเลย
เอาอันนี้ไปเก็บ
ถึงเราจะปล่อยมันไปแล้วมันก็ยังสู้กัน ทำไมนะ ฉันทิ้งอันนี้
ก็ทิ้งเมล็ดทำไมล่ะ
แล้ว เมล็ดมีอยู่ในตัวเยอะแยะเลยนะ
ไม่ต้องทิ้งหรอก
โอเค แต่เธอว่าไม่ทิ้งก็ไม่ทิ้ง แล้วขนของข้างบนบ้านหรือยัง
ไม่ต้องเอาหรอกข้างบน พอแล้ว
ทำไมล่ะ ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ดาบ
คราวนี้เราก็มาจัดการพวกวัวพวกแกะ
เราจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องใช้อะไรบ้างถึงจะทำดาบได้อะ
ก็แค่ไม้
แล้วหนังต้องเอาไหม
เอามาทำเป็นสติ๊ก
ไม่เอา
แล้วก็ใช้หิน
Dark Oak ไม่เอา Grey Wood ไม่เอา เธอทำลูกธนูไหมอะมันก็มีขนนกอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยทำ
ทำได้หรือเปล่า
เก็บของก่อน เก็บเนื้อย่างก่อน
อืมอืมอืม
ฉันพร้อมแล้ว เราจะนั่งเรือไปทางไหนดี
สักครู่นะ
ไปทางไหนดี ทำอะไรอยู่เนี่ยเสร็จหรือยัง
ยังรอสักครู่ได้ไหมครับ
เหลืออะไรอ่ะ
ฉันอยากได้หนัง
เอาหนังไปทำอะไร
ฉันอยากทำหน้ากากหน้ากากฉันเหมือนจะพัง
จะพังนี่เท่าไหร่
มันเป็นสีส้มตอนปลายน่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไว้ค่อยทำไว้ค่อยเปลี่ยน
โอเคไป ฉันพร้อมละ
ได้มา มาขึ้นเรือที่ท่าน้ำ ว่าไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกัน หวังว่าเราจะไม่เจออะไรตอนกลางคืนนะ
ขอให้เป็นเช่นนั้น
นี่คือป่าที่เราแถวบ้านเราที่เราเกิดนะเราไม่ได้เดินทางมาทางนี้ แต่เราไปอีกทางนึงแทนก็คือทางที่เราอยู่ที่มันเจอหมู่บ้าน นี่คือเราจะพายเรือไปหาหมู่บ้านนะ มันมืดจังเลย
เธอใกล้จะถึงยังฉันขอไปหยิบของสักครู่ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวมานะ
เฮ้ยซอมบี้มาเลย เราพายไปพายมาเราจะวนกลับไปเจอที่เดิมหรือเปล่านะ เราจะเจอไหมนะหมู่บ้านใหม่ จำบึดจำบึดจำบึด นั่งสองคนมาเลยเร่งความเร็วไม่ได้หรอ สงสัย
มาแล้ว
จะใช่ โอ้เจอเกาะ ตรงนี้คืออะไรนะมันมีท่าด้วยอ่ะ ดูสิ มันมีที่นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ซอมบี้ซอมบี้ มาดิพวกแกลงน้ำแน่จริงก็ลงน้ำมาสิ พวกแกว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ว้ายซอมบี้จมน้ำ
<chuckles>
ก็อยากสำรวจตรงนี้มันคืออะไรจังฉันไม่กล้าลงไป
เราก็สำรวจรอบๆเกาะก่อนก็ได้
ฉันมา มาเด็ซอมบี้
ให้ฉันลงไปด้วยไหม
ไม่ต้องหรอก ฉันจะรีบสำรวจและรีบขึ้นเรือ โอ้ในนี้มีของล่ะ แต่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
เธอซอมบี้มันบุกหาฉันน่ะฉันจะต้องยังไงล่ะ
เธอ เธอต้องขยับอ่ะ
ลงจาก ฉันลงจากเรือยังไงอะ
กดตัวชิป เฮ้ยซอมบี้น้ำ เธอขึ้นมา คลิกขวาขึ้นมาไปแล้ว ซอมบี้น้ำมา
ฉันก็ว่าแล้วว่าฉันโดนได้ยังไง
ซอมบี้น้ำมันน่ากลัว ถ้าเราไปทางนี้ทางจะตันหรือเปล่า เนี่ยถ้าเราเข้าไปในเนี้ย
เมื่อ เมื่อกี้เธอได้ของอะไรมาบ้างไหม
ฉันไม่ได้หยิบมาเพราะตัวฉันเต็ม
อืม
ฉันกำลังเสี่ยงทายดูว่า เข้ามาในนี้แล้วจะตันหรือเปล่า ยังไม่เจออะไร อยากแบบว่าพายเรือไปจอดเจอหมู่บ้านเลยได้ไหมอุ้ยผีซอมบี้ ซอมบี้น้ำมันมาอีกแล้ว ซอมบี้เต็มเลย อยากให้ตอนเช้าแล้วอะ ทำไมเกาะมันเหมือนว่าเป็นเกาะเล็กๆเกาะเล็กๆแล้วก็อยู่ติดน้ำอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้นั่นมันฝูง skeleton ที่กำลังยืนคุยกันอยู่ ตอนนั้นมีไอ้นั่นอีกอะเรือ ไม่ได้มีแค่ของมีซอมบี้ด้วยฉันไม่แวะหรอก ฉันอยากเจอแบบว่าเป็นแบบ ที่มันไม่ใช่เกาะเล็กๆอ่ะ มันไม่เจอเลยอะ
อืม
หรือว่าความจริงเราควรไปทางซาวาน่านะ โอ้เจอรังผึ้ง แล้วก็มีเจ้าเอนเดอร์แมน เฮ้ย skeleton สวัสดี เราจะผจญภัยจนกว่าเราจะเจอที่อยู่ใหม่ของเรา เฮ้ย เจ้า witch อยากตีแกเหลือเกิน
เสียงใครหัวเราะน่ะ
ไอพ่อมดอะ พ่อมดแม่มดอะ มันเป็นพ่อข้าง ว่ายไปว่ายพายไปพายมาปุ๊บวนกลับมาที่เกาะเดิม
<chuckles>
ว่ายตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน
มันยังไม่เช้าสักที
นั่นสิ ดูดวงดาวนี่สิ เมื่อไหร่จะเช้าแล้วนะ ไฟอะไรไม่รู้ช่างมัน เราพายแบบรวดเร็ว หรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นเกาะเล็กๆอีกอะ มีระบบออโต้ไพลอตไหม
คิดว่าไม่น่าจะมีนะ
โอ้เจอโขดหินน่ะ เจอปลาหมึกด้วยล่ะ เราเจออะไรไม่รู้ล่ะ มันคือโขดหินหรือน้ำแข็งอะ มันคือน้ำแข็งนี่ เออเราเจอน้ำแข็ง
ใช่ เราน่าจะมาถึงในบริเวณที่มันเป็น
โอ้เจอหมีด้วย
ที่ที่หนาวเหน็บ หรือว่าเราอยู่ขั้วโลกเหนือกันนะ
ที่ฉันเห็นหมี ในนี้จะต้องมีอะไร
ฉันลงจากเรือได้ไหม
ลงได้ โอ้ในนี้มีเหล็กละ มีน้ำยาเวลด้วย นี่ว่าที่นี่จะเป็นบ้านใหม่เราได้หรือเปล่า
ก็ดีนะ
ไปขึ้นเรือ เราจะไป ทางนู้น อ้าวติด ถ่ายรูปคู่กับหมีดีกว่า
หมีจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม
โอ้ยหมีทำร้าย
เห็นไหม
หมีทำร้าย เธอเป็นคนขับอ่ะ
อ้าวฉันต้องทำยังไง
เธอก็ลงสิ แล้วเธอก็ฉันก็ขึ้นแล้วเธอก็ขึ้นมา
เธอมันมีหมีอยู่บนนี้ มันมีหมีอยู่บนนี้
หนีไปเลย เดี๋ยวตายหมด
ไม่ตายฉันชนะแล้วมันมีหมีอยู่บนเรือเราอะเราต้องทำยังไงอะ
แล้วก็ตีมันดิ โอ้ฉันเจอหมู่บ้าน NPC อันใหม่ ฉันเจอหมู่บ้าน NPC อันใหม่ด้วย
ฉันไม่มีเรือเพราะว่าฉันทุบเรือแล้วก็หมีก็เลยลอยไปนู่น
เรือก็อยู่ลอยอยู่นั่นน่ะในน้ำนั่นน่ะ เก็บมาใช้สิ
ไหนเรือ อันเนี้ยเหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่ อืม
ตรงนี้ได้ เหมาะเป็นบ้านได้ ก็ตอนนี้เราได้เจอหมู่บ้านแล้วนะ ก็คือตอนแรกที่โดนไอ้หมีนั่นกัดตายแล้วผมมาอีกทางหนึ่งแล้วก็มาเจอหมู่บ้าน แล้ว Khaoniew ก็ขับเรือมาหา ซึ่งกว่าจะมาก็คือมันก็นานแหละ เพราะว่าเราไปไกล นี่หมู่บ้าน คือมีฟาร์มมีอะไร มีอะไร เอ้ย มีฟาร์มมี อะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยมีชาวบ้านเต็มไปหมดเลย มีแมวด้วย เธอมาดูแมวดิ แต่มันวิ่งหนีฉันไปแล้วอะ เหมียวเหมียว เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิมไง
เสียดายเนื้อ เสียดายอาหารนะไม่ใช่หรอก
เธอเอาไหมฉันมี
เอา
เธออยู่ไหน โอ๊ย อ่ะเอาไป
ให้มาทำไมเยอะแยะนี่ หาก่อนในบ้านในหมู่บ้านนี้ต้องมีกล่องของให้เราเอา นี่ไง เจอต้นแล้วก็เจอต้นไม้แล้วก็ขนมปัง มีมันฝรั่งให้ด้วย ชึบชึบ เฮ้ยเจอกล่องอีก ว้าวฉันได้ชุดหนังแหละ จากชุดเกราะกลายเป็นชุดหนังแล้วตอนเนี้ย
ดีจัง
ดีตรงไหนล่ะ ชุดหนังมันกากกว่าชุดเกราะ
อ้าวเหรอ
ชุดเหล็กอะ จากชุดเหล็กกลายเป็นชุดหนังเนี่ย มีที่ปรุงยาให้ด้วยเราไม่ต้องคราฟเองเลย ตรงนี้ล่ะ อัปเกรดเตียงโอเค นี่ก็เตียงมาตอนนี้เราต้องหาในตัวมีขนแกะหรือเปล่า
ในตัว ไม่มีขนแกะ
มีเตียงไหม
ไม่มีไม่มีเตียง
เราต้องหาเตียงเพิ่มเพื่อที่ NPC จะได้ มีลูก ตอนนี้เหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ
ใช่
โอ้ฉันเจอกระท่อม ก็คลิปนี้เราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วที่เราหาหมู่บ้าน NPC เจอใช่ไหม Khaoniew
ใช่
Khaoniew อยู่ไหนมานี่แล้ว ชึบชึบเราไปฝั่งนู้นกัน ฉันเห็นอัลปาก้าด้วย ไม่รู้มันคือตัวอะไร ฉันเรียกมันอัลปาก้า นี่แล้วหา ก็คลิปนี้เราก็เจอหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านข้างหลังเราเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราเจอหมู่บ้านข้างหลังเราเรียบร้อยแล้วก็ สำเร็จแล้ว Khaoniew ไปไหน ก็คลิปนี้เราได้ทำสำเร็จแล้วคือเราเจอหมู่บ้าน NPC ข้างหลังเราแล้วหมู่บ้านใหม่เรานี่อัลปาก้า หลังจากที่เราโดนหมีตบของไปนะ แล้ว Khaoniew ก็ได้ขับเรือมาหาผมผมขับเรือไปตอนแรกจะกลับไปที่เดิมแหละแต่ ขับผิดทางแล้วมาเจอหมู่บ้านใหม่ก็เลย อยู่ที่นี่แล้วกันอยู่ที่นี่ก่อน ก็คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีกก็รอชมกันนะครับว่าพวกเราจะมาทำอะไรกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สามารถติชมได้นะ คอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย